สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel ค่ะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือตุ้มกำลังเลงพี่กัปตันผู้ชายหรือผู้หญิง เหมือนผู้หญิงเลย <laughs> ผมยาวเหมือนผู้หญิงนะ แต่ว่า <laughs> จริงๆไม่แน่ใจนะ มันตุ้มมองไม่ชัดนะคะท่านผู้ชม ใช่ทีมงานคุณแม่ทองคำหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ก็ยังไงก็ชมขบวนเรือลากจูงกันนะคะ รู้สึกว่า เครื่องปั๊มน้ำดูดน้ำออกจากเรือนี่ทำงานอย่างเต็มที่ทำงานหนักเลยว่างั้นเถอะท่านผู้ชมดูที่ดูดน้ำออกนะสองท่อ ออกอย่างเยอะ ผมขอบอกว่าออกอย่างเยอะนะคะ น้ำในเรือนะคะ น้ำใต้ท้องเรือปั๊มออก สี่ท่อเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ปั๊มออกอย่างเยอะเลยสี่ท่อท่านผู้ชม มันก็มีการซึมเข้านะคะช่วงช่วงข้อต่อ ของใบพัดอะไรอีกหลายๆอย่างนะคะ ที่จะน้ำจะต้องเข้าได้นะคะ โชคดีที่ปั๊มปั๊มน้ำดูดน้ำออกจากเรือทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะท่านผู้ชม เป็นเรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะ มาดูเรือโป๊ะ เรือโป๊ะขนาดใหญ่ท่านผู้ชม โอ้ถึงว่ามันไปไม่ค่อยเร็วนะเรือไปไม่ค่อยเร็วนะคะ เป็นเรือโป๊ะขนาดใหญ่นี่เอง เรือโป๊ะขนาดใหญ่บรรทุกทรายมาทั้งสามเรือโป๊ะเลยนะคะ ลำที่สองก็คุมประเต็นมานิดนึงกันฝนค่ะท่านผู้ชมกันฝน ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ฝนก็จะ มีการตกวันนี้ก็อยุธยาก็กรมอุตุบอกว่าจะตกช่วงบ่ายสามนะคะ ยาวจนถึงหกโมงเย็น ขบวนเรือพรุ่งนี้วิ่งไป มีสองที่นะคะท่านผู้ชมมีที่รังสิตนะคะ ที่เอาบ่อดินบ่อทรายขึ้นที่รังสิตแล้วก็ ที่นนทบุรีนนทบุรีหลายบ่อมากเลย หลายท่านะคะ เดินตามเรือกันสักครู่นะคะวิวบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดือนนี้ก็ปลายเดือนของมิถุนาแล้วเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหก น้ำก็ยังปกตินะคะ ถึงจะมีฝนตกลงมาบ้างในประเทศไทย น้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสักก็ยังปกติ พอช่วงนี้เริ่มฤดูการทำนาเนาะก็ผ่านน้ำเข้านากัน น้ำตามสวนตามไร่ก็ต้องการน้ำอยู่นะคะ ฝั่งตรงข้ามวัดกษัตราธิราชวรวิหารนะคะท่านผู้ชมวันนี้วันพระ โอ้ฝั่งโน้น มี แขกเรือ ผู้มาสักการะบูชา นะคะ แล้วก็มาทำบุญ รถจอดเต็มเลย สะพานวัดกษัตรานะคะท่านผู้ชมสะพานวัดกษัตราชาวอยุธยาจะเรียกสะพานวัดกษัตรานะคะ จะข้ามไปบ้านแพนเสนาบางบานได้นะคะ ฝั่งนู้นแล้วก็วิ่งไปสุพรรณไปกรุงเทพได้อีก ดูเรือตรงท้ายสักครู่ เรือตรงท้าย ยังอ่านชื่อเรือไม่ชัดนะคะ สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะท่านผู้ชม มีพี่กัปตันคอยดึง เพราะว่าข้างหน้าจะการจะการลอดใต้ตอม่อสะพานลอดสะพานนะคะจะเป็นสะพานที่ ชาวเรือบอกว่าจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่อันตรายแล้วก็มีอุบัติเหตุมาแล้วหลายรอบนะคะ ยิ่งช่วงหน้าน้ำหลากนะชาวเรือบอกว่าบังคับเรือยากเพราะว่าโค้งมาจากโค้งหัวแหลม แล้วก็จะต้องตั้งขบวนให้ตรงโดยเร็วเพื่อจะต้องลอดใต้สะพานนี้นะคะ พี่กัปตันหัวเรือลากส่งท้ายก็คุยวิทยุสื่อสารกับ พี่กัปตันด้านหน้าด้วยนะคะ เรือตรงท้ายสมบัติธงชัยค่ะท่านผู้ชม ตรงมากดึงกันตรงมากเลยตอนนี้ ขบวนตรงแบบลอดได้แบบสบายๆนะคะ ตอนแรกตุ้มก็ไม่ทราบนะคะ ว่าจุดนี้มันจุดอันตรายของพี่ชาวเรือนะคะพี่ชาวเรือเป็นคนบอกนะคะท่านผู้ชมว่า โค้งนี้ เป็นจุดที่ชาวเรือเขากลัวยิ่งช่วงหน้าน้ำหลากนี่กลัวมากเพราะว่าอย่างตุ้มเคยเห็นก็ตาเรือโป๊ะขนทรายนี่ชนตอม่อสะพานแล้วก็จม จมนี่เห็นก็ตาหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ได้ข่าวก็หลายรอบอยู่ ช่วงหน้าน้ำเนาะลำบากเดินเรือยากลำบากน้ำกระแสน้ำแรงมากเป็นโค้งด้วยผู้ชมโค้งมาจากโค้งหัวแหลมที่ตุ้มเคยขาย เรือจุดนั้นนะคะไม่ไกลตรงนี้นิดเดียว โค้งปุ๊บจะต้องรีบตั้งขบวนให้ตรงเพื่อจะต้องลอดต่อหม้อสะพานนะคะ คือจำเป็นจะต้องมีเรือส่งท้ายเนาะ ที่หลายๆคลิปที่เห็นเรือตรงท้ายนะคะ ก็คือคลองในเขตอยุธยานี่คดไปคดมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ ถ้าเลย วัดพนัญเชิงไปแล้วจะเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่กว้างอันนั้นก็เดินเรือแบบสบายๆสะพานตอหม้อก็เป็นตอหม้อที่สร้างใหม่ก็จะเป็นตอหม้อที่กว้างๆนะคะ อันนี้เป็นสะพาน เดิมนะคะ ถือว่าไม่เดิมมากนี่ก็สร้างใหม่แล้วนะ <laughs> เมื่อก่อนเตี้ยกว่านี้นะคะท่านผู้ชมเตี้ยกว่านี้แล้วก็ตอหม้อแคบกว่านี้ตอนนี้เขาก็ทำใหม่แล้วนะคะ เนี่ยขนาดทำใหม่ <laughs> โอ้วิวบรรยากาศชายแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวตุ้มให้ดูโค้งหัวแหลมนะคะนั่นนะโค้งหัวแหลมอยู่โน่นนะผู้ชม โค้งหัวแหลมนะคะ ระยะไม่ได้ห่างกันมากเลย เจดีย์ที่ท่านเห็นสูงๆยอดเจดีย์นี่ก็เป็นเจดีย์พระศรีสุริโยไทย ตามประวัติศาสตร์ที่เราเรียนกันช่วงน่าจะประถมปีที่สามเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเรียนกันช่วงนั้นนะคะ ประวัติศาสตร์อยุธยา ฝั่งโน้นก็จะเป็นวัดธรรมานะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็บ้านชาวบ้านนะคะแล้ววัดกษัตราธิราชวรวิหารรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จมาบ่อยตอนตุ้มเด็กๆนี่ตุ้มก็มารับเสด็จบ่อยมาก ท่านชอบมาหา หลวงปู่เทียมเนาะท่านเจ้าอาวาสหลวงปู่เทียมก็ตอนนี้ท่านสิ้นไปหลายปีแล้วนะคะ ท่านอายุมากแล้ว โอ้ยสวยงามจริงๆ ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาชมเรือขบวนเรือลากจูงไม่ว่าจะเป็นเรือขนดินขนทรายหรือขนเครื่องอุปโภคบริโภคเขตแม่น้ำป่าสักนะคะ แล้วก็ กราบขอบพระคุณงามๆที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มนะคะ คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจติชมได้นะคะท่านผู้ชมบางคลิปบาง อย่างก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจท่านผู้ชมสักเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าขอขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์นะคะ ตุ้มอ่านทุกคอมเมนต์นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้าน้ำหลากตุ้มจะมาถ่ายจุดนี้ให้ท่านผู้ชมชมนะจะมันจะสวย สวยและน่ากลัว <laughs> สวยและน่ากลัว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกับขอบพระคุณงามๆเรือก็ไปโน่นแล้วลอด อยู่ใต้สะพานพอดี ลอดได้สบายๆค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ไปละค่ะ